สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะน้องนิดชาแนลนะคะ พาเพื่อนๆมา ไหว้ศาลหลักเมืองที่กรุงเทพมหานครกันนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปบูชา ดอกไม้ธูปเทียนนะคะ ผ้าสามสีกันก่อนนะคะ เรามาถึงแล้วเดี๋ยวเรา ไปบูชาดอกไม้ธูปเทียนข้างในกันก่อนค่ะ นี่นะคะ ได้มาเรียบร้อยแล้ว ชุดนี้ 60 บาทนะคะ เรามาไหว้ตรงนี้ก่อนนะคะ จุดที่ 1 ค่ะ ค่ะ หลังจากไหว้ตรงจุดที่ 1 เรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาตรงนี้นะคะ จุดที่ 2 นะคะ ตรงนี้ก็เป็น ที่ไหว้ ขอพรกับศาลหลักเมืองนะคะ นี้นะคะจะเป็น ที่ไหว้นะคะ ขอพรศาลหลักเมืองนะคะ คำกล่าว บูชาศาลหลักเมืองอยู่ตรงนี้นะคะ นี่นะคะเราก็กล่าว คำ ไหว้ขอพรกับศาลหลักเมืองก่อนนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้นะคะคำกล่าวก็จะยาวหน่อยนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ ทั้งนั่งทั้ง ย่อนะคะแบบนี้นะคะ <laughs> เพราะว่าคำกล่าวยาวมากนะคะ
กราบเรียนเชิญนะครับท่านใดยังไม่มีดอกไม้ธูปเทียนทองพระแพรหรือนะครับกราบไหว้หลวงพ่อหลักเมืองเป็นสิริมงคล เดินเข้ามาภายในศาลหลักเมืองของเราได้นะครับราคาย่อมเยานะครับมีสองทางเลือกนะครับ ทางเลือกที่หนึ่งนะครับที่ท่านซื้อชุดละ 60 บาทนะครับกราบไหว้ราคาถูกนะครับ
ค่ะหลังจากเรานะคะไหว้ เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็นำดอกไม้นะคะ
ทางเลือกที่สองทำบุญใส่ตู้นะครับใครไม่มีครอบครัวนะครับทำบุญเทียนไปกราบไหว้ได้นะครับเชิญนะครับภายในศาลหลักเมืองของเรานะครับ
ไปวางในจุดที่เจ้าหน้าที่จัดไว้ให้เรานะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำผ้าสามสีนะคะ มามัดนะคะแบบนี้นะคะที่ เสาหลักเมืองกันนะคะ แบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ
ใส่ถุงเท้าอยู่นิดนึง
จุดที่หนึ่งนะครับ ถวายแผ่นทองก่อนก็ได้นะครับ ข้างของพระพุทธนะครับ เดินได้นะครับ แล้วท่านก็มาอธิษฐานนะครับจุดที่สองเสร็จแล้วท่านเอาแผ่นทองนะครับที่พระคลังมหาสมบัติสองนะครับ
ค่ะ ต่อไปเราก็
เทวาธิราช
จะ ไปนะคะ
พระพิฆเนศ
ไหว้ขอพรที่ จุดที่3กันนะคะ ที่
ภายในนะครับเชิญได้นะครับเข้ามาเลยนะครับมาภายในศาลหลักเมืองของเราได้นะครับ
ตรงนี้นะคะข้างในนี้นะคะ เราก็มาไหว้ขอพรที่จุดที่3ตรงนี้ด้วยนะคะนี่นะคะ
ข้างในนี้ จะมีร่มนะครับ
นู่นไหน
เย็นนะครับพัดลมให้ด้วยนะครับที่อาคารจำลองนะครับมานั่งพักผ่อนก่อน
ข้างหลังตรงนู้นนะคะ เห็นไหมคะ นี่นะคะเราก็มาไหว้
ศาลาจำลอง
ขอพรตรงนี้นะคะ
อยู่ ทางเข้าประตูสี่ด้านนะครับหมายเลข1 องศา เป็นเจ้าพ่อหลักเมืองประดิษฐานอยู่ตรงนั้นนะครับ
เยอะจังเลยเดี๋ยวเราไปค่ะเดี๋ยวต่อไปนะคะไหว้เสร็จแล้วเราจะไปจุดที่4กันต่อเลยค่
กล่าว เป็นวันมาลัยมะลิก็ได้นะครับ ท่าน
ตรงนี้เป็นจุดที่
ะ
4 อาคารเทพารักษ์นะคะ
นี่นะคะอากาศก็ร้อนมากนะคะ
มาลัยห้าพวง
อันนี้ต้องถอดปะ อุ๊ย
ทำบุญกับทหารผ่านศึกจุดนี้ทำบุญบำรุงศาลหลักเมืองเราจะออกใบเสร็จให้นะครับ
ตรงนี้คือจุดที่ 5นะเติมน้ำมันตะเกียง
ตั้งแต่100 บาทขึ้นไปนะครับเราจะได้ไป ลดหย่อนภาษีได้นะครับเชิญได้นะครับที่อาคารสำนักงานที่เดียวนะครับเปิดประตู
เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรา เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะ เพื่อนๆถูกใจอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้กับช่องน้องนิดชาแนลด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ